อีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะ ละครเรื่องมาดามดันนะคะเขาบอกว่าน้องเอสเธอร์สุปรีค่ะ เรื่องนี้ได้เปลี่ยนตัวเองนะคะ ฉากนี้นะมาเป็นสาวแบบว่าเปรี้ยวกันบ้าง แต่ว่าที่น่าจะถูกใจสาวๆเลย ก็คือหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ค่ะ ทั้งคู่ต้องมาเจอกันในฉากที่ถ่ายแฟชั่นด้วยกันนะคะเขาบอกว่าสาวๆเนี่ยจะได้เกาะติดหน้าจอแน่ถ้าได้เห็นฉากนี้ไปดูกันค่ะ
จากอดีตที่เคยเป็นแค่ดาราสาวสกอยอยู่ในสังกัดมาดามพุชชี่ แต่พอสาวแพตตี้ที่รับบทโดยเอสเธอร์สุปรีลีลา ข้ามค่ายมาอยู่กับเจ๊เมียง ก็ถูก modify แปลงโฉมซะสวยเช้ง นี่เป็นอีกหนึ่งฉากที่อยากให้ติดตามในละครเรื่องมาดามดัน ซึ่งนอกจากฉากนี้จะได้เห็นสาวเอสเธอร์ในลุคที่เปลี่ยนไปแล้ว สาวแท้สาวเทียมทั้งหลายยังจะได้อิ่มอกอิ่มใจไปกับกล้ามและซิกแพคล่ำๆของหนุ่มอาร์ตดาราในสังกัดมาดามพุชชี่ที่รับบทโดยหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์กับฉากการถ่ายทำแฟชั่นเซ็ตพิเศษในเรื่อง และแน่นอนก่อนเข้าสู่หน้ากล้อง หนุ่มเดี่ยวก็ไม่ปล่อยเวลาให้ว่าง ใช้ทุกวินาทีเร่งปั๊มกล้ามและซิกแพคทั้งวิดพื้น เกร็งหน้าท้อง ยกของหนัก เพื่อให้หุ่นออกมาฟิตเปรี๊ยะถูกใจแฟนๆครับ
เห็นวิดพื้นอยู่นะคะ
อืม
มีแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
<laughs> มีวิดพื้นแบบว่านอกในเล่นอกนอกในแล้วก็มีแบบซิทอัพอะไรบ้างก็ระหว่างวันก็พยายาม แล้วก็ลำบากมากเพราะว่าข้าวเย็นก็ทานได้น้อยกว่าเขา <laughs> เดี๋ยวพุงป่อง
มาจากต่างจังหวัดก็จะแต่งตัวแบบอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เราเพิ่งไปทำแบบว่า modify หน้ามา ก็เลยออกมาเป็นแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
สำหรับคู่ของอาร์ต
แล้วก็
กับแพตตี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ที่เป็นสไตล์ที่หลาย ๆ คนชื่นชอบ เพราะว่าเราก็จะมีเรื่องของ การแอบรักแอบชอบก่อน แล้วก็ รักโดยที่ไม่รู้ตัวยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับมาดามดันนะครับ
และในเรื่องมาดามดันแฟนๆยังจะได้เห็นฉากน่ารักน่ารักแบบหยิกแกมหยอกระหว่างคู่ของอาร์ตกับแพตตี้อีกเพียบ เตรียมหมอนมานอนจิ้นกันได้เต็มที่ เพราะตอนนี้ละครถ่ายทำไปได้แล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เตรียมออกอากาศในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ทางช่อง สาม ครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน